ใครโดนโกงโดนเกรียนแวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังหา ID ROV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเองพี่มีทางเลือกสำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อพี่แนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV เพจดีรีวิวเยอะไม่โกงผู้ติดตามมากกว่าถึง 200,000 คนมี ID ให้เลือกเริ่มต้น 30 บาทเท่านั้นฮีโร่เยอะ rune ครบ skin และเพียบ และใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขาย ID ตัวเองรีบใช้เงินก็สามารถขายกับทางเพจได้เงินเลยทันที สนใจติดต่อเพจแอดมินต้น TP7 ได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะเอา โลโลโลโอเคโอเคไมค์ติดตอนแรกคือไมค์ไม่ติด <laughs> โอเคนะซึ่งในวันนี้นะครับนะผมก็จะพาทุกคนนะมาดูช็อตหนึ่งนะครับผมนะที่ผมเจอมาใน rank นะครับผมนะก็เดี๋ยวให้ทุกคนอธิบายให้ผมฟังหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะคือเท่าที่ผมเห็นเนี่ยไอ้ที่แม่งใช่แน่ๆ 100% นะครับผมนะอันนี้ โอเคเดี๋ยวลองดู เนี่ยอันนี้สังเกตโจ๊กเกอร์ให้ดีๆนะครับผมนะฮะอันนี้ เห็นปะ แบบนี่ได้โจ๊กได้เขาเรียกได้ เราเรียกมาแล้วนะแล้วยังมีลิงอยู่ในพุ่มนี้อีกตัวนะฮะเนี่ยผมก็กำลังจะติ๊กบอกนะครับผมนะเห็นปะผมกำลังติ๊กบอก นี่เห็นปะโจ๊กก็รู้นะโจ๊กก็รู้ว่ามีเห็นปะติ๊กบอกเห็นปะเฮียแล้วแบบ เฮ้ย เห็นเลยปะ คือไม่โผล่ใน map เลยโจ๊กเกอร์ ulti ละเนี่ยเห็นปะ เฮ้ยใช่เปล่าวะ กูว่าต้องใช้แน่ๆเลยมาทรงนี้ ดูดิ เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวดูตั้งแต่เริ่มเลยแต่เริ่มไฟเลยอันนี้ผมก็สานิตลมนะครับผมเนี่ยดูสกอร์เลย40เฮีย โดนล้อเลี้ยวลำฮะลำบากเนี่ยปะเนี่ย ผมก็ นี่เห็นปะลิงปักมาเปิด map ผมโดดสับ ลิงแข็งฮะลิง ไม่ตายลิงไม่ทุบผมตายเห็นปะสองตัววิ่งลงไปล่างฮะ เอาละโจ๊กไล่ละทุกคนเนี่ยเห็นปะเห็นปะสองตัวสองตัวโลนะเนี่ยเราเรียกตายเดี๋ยวดูลิงฮะ คือลิงไม่โผล่ใน map เลยนะโจ๊กเกอร์ ulti แล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดู เฮียแบบมันแปลกมากอ่ะ เนี่ยเห็นปะ เฮ้ยมันเห็นอะไรวะ เนี่ยเฮียโคตรเวอร์ แล้วคือ เขาเรียกอะไรสักพักนะเขาเนี่ยก็มีคนสังเกตเหมือนผมเว้ยทุกคนนี่ เวเลสนะพี่บอกสจวตมัน ulti ตอนลิงหายตัวได้เหรอเห็นปะมีคนงงเหมือนผมเลยแสดงว่ามันไม่ใช่มีแค่ผมคนเดียวเว้ยที่เห็นแบบนี้เว้ยทุกคน นะเห็นปะแล้วสจวตก็พิมพ์บอกว่าไงเดี๋ยวดูนะ โจ๊กเขาพิมพ์บอกว่าไงเดี๋ยวดู แปะก่อนแล้วเฮ้ยมึงแปะก่อนยังไงวะเฮีย เฮ้ย เฮียไม่ใช่ละ มึงแปะก่อนยังไงวะกูถามจริงเดี๋ยวดูใหม่อีกรอบฮะโจ๊กเกอร์เขาบอกแปะก่อนแล้วเว้ย ดูใหม่อีกรอบ เนี่ยแปะอะไรอะ ผมยังไม่เห็นลิงใน map เลยนะทุกคน เนี่ยเห็นป่ะโจ๊กคือโจ๊ก ulti แล้วยังไม่เห็นลิงใน map เลยโจ๊ก ulti แล้ว เฮีย เวอร์จัด เรียบร้อยอันนี้คือแปะก่อนแล้วเหรอโอเค ดูดิ เฮียโอเคเดี๋ยวผมจะมาจับผิดโจ๊กกันดีกว่านะฮะในคลิปนี้นะครับผมนะคือผมไปกด replay ไว้แล้วเดี๋ยวเรามาดู replay โจ๊กเขาเล่นกันดีกว่านะว่าเขาเล่นกันยังไงนะฮะโจ๊ก ที่มันจะ มีช็อตไหนที่แบบผิดสังเกตบ้างนะเดี๋ยวมาดูกัน โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับผมนะ replay นะครับผมนะว่าโจ๊กเขายังไงกันแน่นะครับผมนะนี่เห็นปะโจ๊กฝั่งตรงข้ามเฮ้ยฝั่งเราด้วยนี่เดี๋ยวผมจะดูโจ๊กด้วยนะทุกคนดูผมจะจับจอแค่โจ๊กนะ ผมจะปิดยังไงว่าแบบว่าไม่ให้เห็นฝั่งตรงข้ามด้วย ปิดยังไงวะ ไม่เคยเล่นว่ะโหมดนี้ไม่เคย มันปิดได้ป่ะแบบว่าไม่ให้เราเห็นฝั่งตรงข้ามอ่ะ ปิดได้ป่าวะ ปิดไม่น่าได้วะทุกคน มันไม่มีให้ปิดอ่ะหรือมีวะมันมีลูกตาปะ ไม่มีวะ <laughs> ไม่มีโอ้จบเลยหรือมีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าผมไม่เคย เล่นโหมดนี้เท่าไหร่วะทุกคน ไม่ใช่เล่นดิดูโหมดนี้โอเคฮะ ไล่ดูกันดีกว่าว่ามีช็อตไหนที่แบบผิดสังเกตบ้างนะครับผมนะช่วงต้นเกมคงไม่มีหรอกมั้ง เฮ้ย นี่ช่วงนี้ ก็คงไม่มีอะไรแปลก อุ้ย มีแบบ skill ลัด creep ด้วยนะเมื่อกี้ เฮ้ยมัน skill ใส่ลิงปะเนี่ยเดิน อันนี้ก็ปกติละ เฮ้ยผมอ๋อโอเคมันเห็น โอเคเคลียร์ creep เฮ้ยอันนี้ผมโดนดึงนี่หว่าโอ้เจ๊งเลย <laughs> โอเคจับตาดูโจกันทุกคน ลืมปิดเสียงเกมปิดกัน เดี๋ยวเสียงมันซ้อนกันนะ วันนี้ทีมมันได้ dark นะทุกคน ไม่ได้มังกรเฮ้ยดูดิ เฮีย หนึ่งช็อตอันนี้อาจจะเช็คเฉยๆทุกคนคงไม่มีอะไรแปลกหรอก เช็คเฉยๆ โอ้ไม่ safe จัดอะโจ๊ก สวย เฮ้ยพอแก๊กไปแล้วแม่งดูดิพอแก๊กไปแล้วคือมันเดินมาเลยทุกคนไอ้เหี้ย เนี่ยแก๊กไปปุ๊บแม่งเล่นเลยทุกคนมันอาจจะเห็นแก๊กกลางอะมันเลยเล่นอันนี้แต่ว่าตอนแก๊กเดินไปอะคือเล่นเลยเนี่ยอันนี้รู้ป่าวว่าแก๊กเดินมา เดินหนีแล้วเฮ้ยเดินหนีหนีโคตรลึกเลย ไปโคตรลึกเลย อันนี้มันแบบผู้มีเนตรหรือเปล่าอาจจะแบบเดิน safe ก็ได้ทุกคนพอแก๊กไปละแก๊กไปละเดินแหลมจัดดูดิแก๊กไปละเดินแหลมจัดเลย เฮ้ย กูว่าไม่ใช่ละอันเนี้ยแค่นี้ก็ชัดแล้วป่ะทุกคน แค่ต้นคลิปก็ชัดแล้วนะ ดูดิดูการเล่นนะเดี๋ยวพอแก๊กเดินมาเดี๋ยวมันจะเดินหนีอันนี้คือผมมาแก๊งนะทุกคน อันนี้ผมน่าจะโยโรคาบ้านเลยหรือเปล่า อุ้ยเนี่ยซัด ได้ปะโอเคฮะได้แก๊กทุกคน ช็อตนี้สวย ต้องดูตอนแบบ ลิงหายตัวจะล้วงมันอะ เฮ้ยผมโดนดึงอันนี้เรียบร้อย โอเคดูช็อตนี้อันนี้มันเห็นละว่าแก๊ก อุ้ยเกือบโดนดึง อุ้ยแปะสวนแปะสวน อุ้ยยิงโดนแก๊กด้วย อาจจะเช็ค กูซัดไวโอเลตไงอุ้ยเกือบ <laughs> เกือบละกู เฮ้ยทีม มันมาแก๊งเยอะฮะโจ๊กกูแม่งอยู่ในบ้านเลยแม่งรู้ดีจัดดูดิลึกจัดอะโจ๊กอะผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะดูดิผมยังเล่น <laughs> ดูตรงนี้ดิ ได้ปะเอ้ยผมได้ไอ้แล้วไวเลตมาฮะช็อตนี้โอ้แล้วลิงมาล้วงผม สวย อุ้ย เมื่อกี้แบบลิงมันหายตัวอยู่บ้านแล้วมันยิงเลย อาจจะยิงก่อนหายตัวฮะลูกกระสุนได้ตาม ไม่แปลกไม่แปลก ไงไปช็อตอื่นดีกว่า ต้องดูตอนช็อตมันอยู่คนเดียวทุกคนมันจะชัด นี่แก๊กมาแก๊กมาแก๊กมาเดิน safe แก๊กมาเดินลึกจัด มันอาจจะเลื่อนโลฮะทุกคนมันเลยไม่กล้าเล่น โดนลึงแน่มึงเรียบร้อย โอ้ยแก๊กแม่งแบบเปิด slow มาแล้วก็ เอาไปดึงเลย กอฮะจะดูโจ๊ก มีช็อตไหนแปลกก็คอมเมนต์มาได้นะดูดิดูดิ safe จัดอะลึกจัดอะดูดิ ยิงเช็คเปล่ายิงเช็คจริงเฮ้ยอะ เนี่ยผมก็เปิด map แล้วก็ซัดเลยฮะ เรียบร้อยผมเปิดผมได้แก๊กมาแล้วผมหนีนะทุกคนช็อตนี้ ผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะเมื่อกี้เชื่อผมปะ แล้วเห็นโจ๊กมันยิงนะฮะแล้วผมก็เลยเปิด map แล้วก็ซัดแก๊กเลย คือมันแบบ มันกล้าเล่นตอนที่ทีมมันถอยอะพอแบบทีมมันมามันก็ safe จัดเลยอะโจ๊กอะ มาแล้วมาแล้วอันนี้มาฮะ ยิงแก๊ก ตาม กล้าเดินจัดอะมิดอะ นี่ต้องดูตอนนี้ตอนที่ผมอยู่คนเดียว ดูว่าแก๊กลงมาแล้วทุกคนแก๊กลงมาแล้วดูนะ วิ่งกลับ <laughs> วิ่งกลับเฮ้ยมันอาจจะได้ป้อมแล้ววิ่งกลับไงทุกคน แก๊กดูดิแก๊กวิ่งไปกลางต่อคลิปอาจจะเห็นไอ้นี่มันแก๊กแอบอยู่ทุกคน เนี่ย แก๊กวิ่งมาแก๊กวิ่งมา แก๊กวิ่งมา ไม่วะ โดนดึงช็อตนี้เกือบ เจ๊ง มันไม่ได้ชัดมากขนาดนั้นแต่มันแบบมีพิรุธอะพิรุธจัดอะ โอเคเปิด dark คงไม่มีอะไรช่วงนี้ผมกอเลยล่ะ เฮ้ยแก๊กมาแก๊กมา คงไม่มีอะไรอะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
คือวงไฟแล้วมันลำบากอะต้องดูตอนที่แบบว่าตอนลิงดักอะ ดูว่ามันจะรู้หรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวดูดิ เฮียเช็คแม่นเกินคือมันเช็คเนี่ยผมเท่าที่ผมดูนะเฮ้ยโดนดึง เท่าที่ผมดูนะเว้ยคือมันเช็คกับมันโดนมันยิงโดนทุกคนที่อยู่ในพุ่มเลยที่มันเช็คพุ่มอ่ะ มันไม่เคยแบบยิงเช็คพุ่มวืดเลยอะ สังเกตดูอ้าวโดนดึงเรียบร้อย โอ้ดูดสวยจัด กูอยู่ไหนกูอยู่ล่างลมอยู่ล่างลมเคลียร์คลิป โอ้
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
โอเคโจ๊กมาละ
Go, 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 go,
เราดูว่า กูอยู่ไหนวะกูอยู่นี่ทำอะไรวะเนี่ย ต้องดูตอนช่วงที่แบบมันอยู่คนเดียวอะอยู่รวม เฮ้ยเอาดักเอาดักเฮ้ย ไม่ได้รีบเลยเมื่อกี้เหมือนมันอันติใส่ ลิงย้อนหายตัวป่ะเมื่อกี้ ก่อกัน ลิงแม่งไม่ล้วงโจ๊กเลยเหรอวะมันล้วงยากอะลิงเนาะล้วงโจ๊กอะมันเลยแบบ ลิงเลยแบบ น่าจะแบบขี้เกียจดักโจ๊กนะผมว่า เอ้าโดนดึงอีกแล้วอุ้ยเอาดูดสวย ลมอยู่ไหนลมอยู่นี่ <laughs> อุ้ยสวยแต่ทีมได้อยู่โจ๊กตายอีกอะ แล้วกูทำอะไรเฮียกูโยโร่ในนี่เลยเหรอกูได้ใครในได้ไวเลต <laughs> ดูดิผมได้ซันที่โยโร่เลยที่อ่านได้1 คิว มีใครเดินมาไหมแก๊กเดินมา skill ดักเปล่าไม่ดักว่ะ คือรู้จะ skill หนึ่งดักแก๊ก โอ้ยนี่ผมโดนดึง ถอยได้ ได้ดักใหญ่ฮะช็อตนี้อ๋อนี่ช็อตลิงช็อตลิง ช็อตนี้แหละ ช็อตนี้แหละที่โจ๊กมันอันนี้ทุกคน เนี่ยจะได้เห็นชัดเลยทุกคนช็อตเนี้ย เนี่ยลิงหายตัวชัดๆเลยเว้ยดูดิ แล้วโจ๊กแม่ง ulti เลยอ่ะไอ้เหี้ยคือแค่นี้ก็ชัดแล้วทุกคน <laughs> โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับนะทุกคนคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่าแฮกจริงหรือเปล่าหรืออาจจะมี trick อะไรต่างๆนานานะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะเพราะว่า มันอาจจะมีแบบ trick ไงเพราะว่ากูรู ROV อาจจะมีเยอะนะแต่เท่าที่เห็นด้วยตาเปล่านี่คือแบบยังไงก็แฮก 100% นะฮะคือ เขาเรียกอะไรแก้การเล่นในคอมไอ้เหี้ยกูเล่นไม่ได้กูต้องมานั่งเล่นในโทรศัพท์แล้วมึงแก้ hack map ก็ไม่ได้แก้โยกดาวก็ไม่ได้เกมไอ้เหี้ยทำอะไรได้มั่งเนี่ยนอกจากขาย skin เฮ้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ bye ผม